สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พี่น้องพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศ ที่ตลาดสดตลาดสุขใจหน้าวัดโพธารามบ้านนาโพตำบลนาโพ อำเภอบุรีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาพบรรยากาศวันนี้ก็เป็นทะเลหมอกครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ พาเข้าร้านนะครับ กำลังถ่ายคลิปไม่ใช่ <laughs> จ้า บรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับท่านผู้ชมทักทายพี่น้องไปตลาดกันนะครับ ข้างหน้าก็เป็นบริเวณ เนอร์เซอรี่ พันธุ์ทุเรียนของ เจนานะครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยนะครับวันที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอกก็แรงนะครับพี่น้องหมอกแรง คล้ายๆกับฝนตกนะครับ ที่ทางเข้าครับทางเข้า ทางเข้าเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า ทำประตูเข้าไม้ไผ่อย่างดีแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะพาเปิดประตูกันนิดหนึ่งนะครับ ระบบปิดเปิดได้ครับ เดี๋ยว บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เปิดประตู ปกติคนเข้าได้รถเข้าได้ครับเปิดได้ โอ้ ยากขึ้นหนึ่งนะครับ ยังมองไม่เห็นอะไรครับ เพราะว่าหมอกแรงมากเลย พา ชมสวนทุเรียนนะครับ อ่าเนอร์เซอรี่ทุเรียน ตอนนี้ก็ทำรั้วรอบขอบชิดนะครับ อืม กลางแสลม ไม่ ให้ คนนอกเข้านะครับ คนในก็ออกไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เปิดประตูออกไม่ได้เข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ที่แดดส่องมากๆก็ ทำที่กั้นแดดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุเรียนก็ ใส่ถุงให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ที่เหลืออยู่ข้างหน้านี่ก็ เป็นส่วนที่ ไม่ติดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไม่ติดคือแปลว่ายังไงนะครับ ก็แล้วแต่แม่บานแล้วก็ทีมงานแป้งนะครับ นี่ในส่วนของหมอนทองที่เหลือนะครับ อันนี้ก็ในส่วนที่เหลือเช่นกันครับ แถวนี้ที่โมซันคิงก็ เอาไปขยายหมดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนที่ขยายโมซันคิง แล้วก็เป็นส่วนของ เรือนของ โมซันคิงครับ อันนี้ก็หมอนทองที่เหลือนะครับข้างออฟฟิศครับ นี่ในส่วนของโมซันคิงนะครับที่ แยกมาแล้วนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ติดสปริงเกอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเปิดน้ำ ครับแต่ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็ นี่คือ มาเดินท่อน้ำแยกออกมานะครับ ก็ ติดสปริงเกอร์ พร้อมที่จะรดน้ำเป็นปกตินะครับ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศ ทะเลหมอกที่บ้านนาโพตำบลนาโพอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี พาชมเรือน เพาะชำ ต้นทุเรียนของเจนา ก็พอสมควรนะครับ บรรยากาศทั่วไปดูท้องฟ้าครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ